วันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเนื้อทองคำจังหวัดกรุงเทพนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมนะครับผมพื้นมุมตรงกลางบริเวณตรงพื้นมุมตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมโค้งยาวนะครับผมแตกออกมาจากเส้นลวดตัวนอหนูนะครับคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งยาวคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดผมท่านนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดผมเนี่ยเห็นไหมจะมีขีดเป็นแนวเฉียงนะครับผมนูนคมขึ้นมาหลายๆเส้นนะคมขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับเป็นแนวเฉียงคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นแก้มนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงพื้นแก้มนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมบนพื้นเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นแนวเฉียงนะครับผมหลายๆเส้นนะคมลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นเส้นลวดหนาๆคมลักษณะแบบนี้เลยอันเนี้ยผมจะแคงให้ดูนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวพอพานนะจะมีเส้นแตกนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแตกนะครับบางเป็นเส้นลวดยาวลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดตัวชอช้างนะครับผมตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมยื่นออกมาอีกทีนึงนะเป็นขีดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะจะเป็นขีดสั้นๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระ บริเวณใบหน้าองค์พระนะก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะการเชื่อมนะครับผมตัวเหรียญกับห่วงเหรียญนะครับลักษณะการเชื่อมนะครับผมตัวเหรียญกับห่วงเหรียญเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยจะหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะการเชื่อมเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะตรงยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะมุมด้านหลังนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวเฉียงลงมาเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดยันนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมจะมีขีดสั้นๆนะครับผมติดกับเส้นลวดยันยื่นออกมาบนพื้นเหรียญคมลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมบนเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นปลายแหลมนะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะเป็นเส้นลวดปลายแหลมคมเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะจะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงตัวเลขหนึ่งนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวเลขหนึ่งนะจะมีเส้นลวดนะโค้งๆนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดตัวเลขหนึ่งอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วตรงข้างๆนะครับผมฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีขีดยื่นออกมานะเป็นเส้นลวดบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวเลขศูนย์นะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลขศูนย์เนี่ยตรงพื้นด้านในเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมคมบางขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดแนวนอนนะเชื่อมติดกันกับเส้นลวดตัวเลขศูนย์นะครับเป็นเส้นลวดบางๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะการเชื่อมนะครับผมตัวเหรียญกับหูเชื่อมเหรียญนะการเชื่อมนะครับผมตัวเหรียญกับหูเชื่อมเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับผมเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้รอยเชื่อมเนี่ยเขาก็จะหนานะครับผมลักษณะการเชื่อมเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตัวตัดนะมุมด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะครับผมแล้วก็จะมีรอยแต่งตะไบนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ย รุ่นเนี้ยถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยจะมีรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็จะมีรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้นะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ้าเนื้อทองคำเนี่ยจะแพงนะถ้าเนื้อเงินเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าเป็นอัลปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะจะมีรอยตะไบนะครับผมแต่งตะไบลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนบริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะมีรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะราคาเนี่ยจะท็อปสุดนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะกับเนื้อทองแดงเนี่ยจะเป็นข้างตัดธรรมดานะครับผมถ้าเงินเนี่ยจะมีรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมตรงกลางนะลักษณะการแต่งตะไบเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางสวัสดีครับ